จีเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเล่นมินิเกมกัน ซึ่งเป็นด่านของอะไรนี่แหละ ด่านเรือ ปะ
Download training program.
มีเกมกับเกมอะไร
ไม่ดูดิ <laughs> มินิเกมของเกมยิงเรือ
นี่เกมอะไร
ไอนินจา
Test targeting the enemy craft.
นี่เกมของเกมนินจาสิไม่ทราบ
Try it now.
นั่นแหละ
นี่เกมของเกมยิงเรือตัวเกมนี้ จริงๆเกมยิงเรือเหรอ
Test fire the assault cannons.
ไม่ใช่หรอกมัน
Try it now.
มันเป็นได้หลายแนวละเกมเนี้ย
It's easier to hit your target using the zoom function.
เราก็ยิง นี่คือเป็นการสอนการยิงเล่นๆ
Try it now.
ชิปซูม กูว่ามัน
That's a rank scout craft. Sink it before it
ว่ามา
มันยังไง ไม่รู้อะ
gets away your position.
มัน
Try it now.
ผมขอ restart แล้วกัน กูจะ restart
ก็เลยดิคอย
แม่งเสียเวลา
Welcome. Down.
กูไม่ดาวน์โหลด now เฮ้ย
Wave one.
เริ่มเลยดีกว่า
น่าจะได้ไหม
ซูมแล้วก็ยิงซูมแล้วก็ยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อย เฮ้ย
โอ้ที่ความคิดนี้มีใครดู
ไม่มี กูไม่รู้ทำเพื่ออะไรอะ
เพื่อให้ผีดู
ทำเพื่อมีสีสันอะ เราได้รับ homing missile มาคงจะเป็นจรวดอะไรนี่แหละ
ทำให้ผีดูด้วย
เออทำให้ผีดูเพราะแต่แฟนคลับเยอะ <laughs> แฟนคลับผีผีอะเออ
ทำให้ผีดู
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอา เฮ้ยเกือบไปแล้ว เอาเกือบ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  ซึ่งสัญญาณนี้มันจะบอกเตือนว่าเรากำลังโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยแหละเออ
ลองดูข้าง
เออ เก็บไปเก็บไปเก็บไป ไม่เหลือจบเวฟหนึ่งนาทีเนี่ยเออ จบอีกนานครับพี่ รออีกนะครับท่านประชาชนทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังมีอะไรอยู่เนาะ กดขวาเพื่ออะไรหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราเก็บ homing missile มาได้ นั่นไงเรือลำแรก โอ้ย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 เออกลับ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  แนะนำเรายิงส่วนในเรือดีกว่าเพื่อ เพื่ออะไรดีวะโอ้ อ๋อกดขวาเพื่อใช้นี่เอง โอ้ยเกิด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 อ๋อเกิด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  ซึ่งคูณสุดๆของเกมก็คือคูณเก้าคูณเก้า เอ้ยคูณสิบต่อได้ดีกว่านึกคูณเก้า เก็บแล้วปิดไฟวิ่งได้ต่อแล้วอ้าว สงสัยคูณสิบมั้งสูงสุดอ่ะยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย โอ้กว่าจะแตกมึงอ้าว พังแล้วไล่ยิงได้ยิงได้ยิงศัตรูไม่งั้นศัตรูมันจะชนเรา ความสุขครับความสุขอ่ะ ตายเหอะไอ้ควาย
Wave complete.
เวฟแรกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราก็รอชิงเวฟสองต่อ
Wave two.
ปะ ก็ยิงเรือเหมือนกันแหละแต่รอบนี้มันจะมาเยอะหน่อย ซูมได้เลยครับไม่ต้องห่วง แต่ซูมบ่อยไม่ดีครับเพราะเดี๋ยวศัตรูมันจะวิ่งมาบินมาหาเรา เพราะว่าถ้าเราเวฟสองเราล้มเหลวเราต้องเริ่มแต่เวฟหนึ่งเลยนะครับยกเว้นเวฟสี่จะเป็นบอสเลย เป็นมินิบอสนะไม่ใช่บอสตัวจริง เดี๋ยวนั้นก็ถือว่าบอส เมื่อยมือนะเฮ้ยยิงแบบเนี้ย มินิเกมของเกมไอนินจาเออ เกมเกมตลอดกาลแห่งปี ขอเรียนเอ็มผมบอก จรวดยิงทีก็ตูมและเออกระตึกก็คัน เออยิงไป ยิงไปให้เรือแตก ถ้าสัญญาณเตือนเราก็ต้องรีบหันกลับไปที่เดิมทันทีนะครับ มันรู้สึกอะไรแปลกๆก็ไม่รู้แฮะ
ที่
เออโอเค
ยิงก่อนมันเดินมาหนึ่งวิอะ
นี่เนาะยิงก่อนมันมาวิหนึ่ง งานนี้แหละมึงไม่มาแล้วเรือสวย อ่าเฮ้ยเอ้ยผิดผิดอ่าตูมเอ้าไม่แตก
จะเมาที่ไหนได้
อะไรนะ
จะเมาที่ไหนได้
ไม่ใช้เมาส์ไม่ได้เฮ้ย ถ้าใช้เมาส์ได้ป่านนี้กูยิงสะดวกแล้วแหละ
จะเมาได้มันมีต้องขอที่
เออ เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้วอ๋อ งานเนี้ยงานเนี้ยเรือสวยเรือสวย อ่าจรวดหมดแล้ว งานเนี้ยเรือสวยเรือสวย
เรือกูของกูกูขึ้นของ ไม่มาเลย
เขาว่าเรือสวย
ไม่เคยคิดว่า
เรือสวย เป็นเรื่องที่นางเอกตัดหัว พระเอกนางเอกในสกูลเดย์ตัดหัวพระเอกไปไปก่อน ที่เหลือ
เรือ ไม่ขึ้นแล้ว
เรือก็ไม่รู้ ช่างเถอะ วันนี้เรามายิงเรือต่อ
Wave three.
เอาแม่ให้เรือสวยไปเลย
โอ้ เอาสติเกม คือต้องดีของเรื่อง
เออ ชิบหายกันเลยทีเดียว
ได้เรือไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้โห มาเป็นกองทัพเลย
มีญี่ปุ่นเรือว่ามาญี่ปุ่น
เออ กูเล่นครับ
เรือ
อ่า
Shot.
เอาเวอร์ช็อตเอาเอาอีกตายตาย เฮ้ยเกือบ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 
ผมที่มันไม่ว่าไม่ใช่ เรือไม่เหมือนเกมเลย
Shot.
อ่าเก็บคิว เฮ้ยชิบหายชิบหาย power shot
Shot.
power shot ยิงแรงไง rapid fire ใช้ร่วมกันแล้วดีขึ้น ใช้ร่วมกันแล้วจะดี power shot หายเลยเออ
Backward.
งานนี้กูจบไม่สวยแน่
เรือไม่สวยกันจริง
บอกไงเรือสวยเรือสวย บอกแล้วเรือสวย อ่า เรือสวยเรือสวย บอกแล้วจะเป็นเรือสวย จะเป็นเรือสวยคูเด เอากดกดรัวๆเลยก็ยิงแบบนี้กดรัวๆไปแล้วกดบนอะไรวะ ซึ่งชิวมันจะมีให้ใช้ช่วงฉากที่สี่ก็คงต้องทนรอใช้ปะ
ดาบขาวแล้ว
อะไรนะ
ดาบขาวแล้ว
ดาบเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่เลย
ดาบผ้าผ้าหัว
เออ ดาบขาวอยู่เลยยังไม่เปลี่ยนดาบเหลืองหรอกจ้ะ
ผ้าผ้าโพกหัว
ผ้าทอง เดินสดตัวอุ้ยเฮีย จรวดหมดงานเข้า
ข้างล่าง
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไร
เออแองกี้เบิร์ด
ผมที่ที่ห้องบอกนี่
บินล่อนแหละไอ้ควาย อ่าฟูมแล้วทีขอยิงเถอะขอยิงเถอะ จนกระทั่งแบบว่าเออธนูปักเข่านะ ข้าเมื่อก่อนข้าเคยเล่นเกมใหม่ๆก่อนจนกระทั่งดูธนูปักที่เข่าข้าเลยต้องกลับไปกลายเป็นคนดักแก่
Wave.
คนโดนดักแก่
Wave four.
เว็บโฟแล้วครับน่าจะเป็นบอสแล้วแหละครับรอบนี้นั่นไง
คนเลย
Archer.
แล้วก็ทำ
แล้วก็ได้อาร์โมอะไรไม่รู้
อืม
อาโมคงเป็นเกราะป้องกันเนาะ
Armor.
เก็บเถอะเก็บเถอะ ซึ่งอันนี้แนะนำให้ยิงส่วนส่วนเปลือกเปลือกในเลยดีกว่าเพราะยิงเปลือกนอกแล้วยิงไม่เข้า
ยิงให้มันเป็นแบบนี้
เออยิงให้มันแตกก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบ
ยิงให้มันเป็นปืน
เออยิงให้มันเป็นปืน
ยิงให้เป็นปืนยิงแม่งยิงทำไมไป
มันไม่ก็มีทุกส่วนแหละส่วนล่างและปืนอะ
ส่วนล่างมันส่วนเข้าเลยส่วนบน
เออเราเรานี่คงเป็นชิวครับซึ่งเวฟสี่นี้จะมีแต่แค่ชิวเก็บอย่างเดียวกระสุนอื่นไม่มีให้เก็บเลยเพราะว่าต้องยิงใส่แต่ปืนธรรมดาธรรมดาธรรมดา จ้าเอ้ย คนยิงกันไป อุ้ยเชี่ย
โอเค
ซึ่งเลือดซึ่งเลือดของอันนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเลือดของเราแหละครับก็ ถ้าตุ้มไปคงตุ้มตายคู่แหละ เดี๋ยวอุตส่าห์เจอ Rapid Fire เนาะ อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวเนาะ
ดูว่ามัวแต่ยิง ยิงแต่บอสก็ไม่ดีก็หา
อยู่อยู่ที่ตายเยอะเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็น ยิงตูดมัน
ยิงตรงไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม ไม่ยิงตรงหัว
อยากยิงอะ <laughs> ยิงไม่ให้ตายกันเลยทีเดียวเลยก็อู้เชี่ย กระจกแตกแล้วเออ ถ้ากระจกแตกอย่างงี้เหตุการณ์คงไม่ดีก็รีบคิวเลยดีกว่า
อยากแล้วยิง
คืนทุกที โอ้ยเชี่ย
ไม่ได้ใช่
ตรงไหนใดก็ปล่อยปืนได้เอาของสโตเอาหูเชี่ย
ไปลองขอเปิด หลอดข้างจอคืออะไร
ไม่รู้เด
เอาใส่
อ๋อหลอดข้างจอนี่คงเป็น หลอดเลือดหลอดเลือดของกระจกนี่แหละ
แล้วเลือดมัน
ก็ข้างบนเหมือนกันนับรวมกัน
มีไว้ที่
คงไม่ต้องมีไว้ดักควายเนาะ ไอห่าแล้วเพิ่งเปิด ไม่ทัน งานนี้คุณโดนดักควายตลอดหรอเออ ยิงไม่ให้มันตกเลยแหละจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปยิงตรงอื่นแล้ว อ่า เออกว่าจะแตก
ไม่รู้อะ
ถ้าหลังจากที่มันพังแล้วก็เก็บเหรียญมาได้
เดี๋ยวไว้ทำอะไร
ก็อัปเกรดไง
เรียบร้อย
ก็อัปเกรดเก็บเหรียญไปเรื่อยๆเก็บหกเหรียญก็จะได้ผ้า ผ้าผ้าเขียว ถ้ามันถือดาบอย่างนี้แสดงว่าได้รับอะไรวะ อ๋อได้รับดาบใหม่ ถ้าถืออย่างนี้ นี่ไงซอสอัปเกรด ซึ่งเขาอัปเกรดจะอัปเกรดได้ก็ขึ้นอยู่กับการฆ่า monster แหละครับว่าฆ่าได้กี่ตัว
ค่าร้อยล้านได้กี่ตัวค่าร้อยล้านได้ดาวเหรอ
คงเป็นดาบแดงหรือดาบดำนั่นแหละ
ทองใหม่
แต่เสียดายดาบดาบแรกเกิดของเราวะเนี่ย
ดาบแรกนะถูกแล้ว
เอาว่าเราไปต่อด่านอื่นกันเลยดีกว่า เราหันหลังไปดูอีกทีว่าเรากลับไปเล่นต่อได้ไหม
โอซาก้า
ซึ่งถ้าเป็นสีเขียวนี้สามารถกลับไปเล่นต่อได้มั้ง หรือเล่นแล้วไม่ได้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เล่นได้แต่
แต่ผมว่าผมผมว่าคงกลับไปเล่นไม่ได้แหละเพราะว่าไอ้ด่านนั้นสามารถเล่นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น อุ้ยเชี่ย
ไม่รู้
ผมบอกแล้วเล่นได้แค่ครั้งเดียว เอาว่าเราไป เราไปเล่น เราไปเล่นวิ่งระเบิดกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ไป เราไปเล่น ป่า แล้วเราก็จะไป วิ่งไล่จับระเบิดกัน
อาจารย์หัวขาด
นี่มันวิญญาณต้องเข้าใจหน่อย แนวนี้แหละ อันนี้ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับ ก็ทำใจเล่นกันไป
อืมเสียงเลย เหรียญไม่ไหน
อันนี้ก็ถือว่ายากพอสมควรเพราะเราต้องวิ่งไล่ระเบิดให้ทันก่อนที่ระเบิดจะไประเบิดเหรียญ เหรียญที่เราต้องการ เนี่ยครับ เหรียญที่เราฝังในระเบิดหรือเปล่าวะ
เรา
ถ้าเก็บไม่ทันก็เท่ากับว่าเราภารกิจล้มเหลวแหละครับ
เหลือเฟือ
นั่นแหละ เฟล มาหัวเราะอีควาย <laughs> งานนี้ก็ ปะ วิ่งไปเลยดีกว่า เจ๊
อ่ะครับ เยอะดีจัง
เล่นอะไรก็เหมือนกันเลย มึงจะโผล่มาพ้องเหรอไอ้สัส งานเนี่ยกูไปไปทันได้สวยแน่
แต่ก่อนเราผ่านง่ายๆนะ
แต่ก่อนก็ผ่านง่ายๆแหละ
เดี๋ยวนี้ไม่ง่ายอย่างแน่
ลืมไปมีโซ่เออกลับไป งานป้า nice sport ทำไมมันเริ่มตามมาทันวะ แม่งโคตรเร็วเลย
จับเวลาแล้วนะ
เวลาไม่ได้จัดหรอก เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยไป
ชิบหาย ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เหี้ยแล้วไง
งาน โอ้ย งานนี้ fail fail
อย่ารีบ ร้อน อย่ารีบร้อน
รี mission ใหม่ รี mission ใหม่ ถ้าสภาพนี้คงเราคงไม่ทันนะครับ ก็ปะเก็บใหม่เก็บใหม่ ป่าเราก็วิ่งเลี้ยงทันเพราะเราเมื่อกี้ fail เราก็ต้องไปเก็บใหม่ งานนี้เราต้องไม่ต้องยังไม่ต้องอย่าเพิ่งสนใจเงินเก็บแต่เฮี้ยนี่ให้ได้ก่อนเถอะ แม่งจรวดพร้อมเลย แม่งจรวดพร้อมเลยไอ้ห่าเอ้ย ไม่ได้แอมกูหรอก ไว้จ้า ถ้าถ้าแรกนี่อย่าไปสนใจระเบิดเลยเดินไปเรื่อยๆ ปลา ปะ แนะนำให้เล่นทางวิ่งไปทางที่ปลอดภัยที่สุดดีกว่า เพราะว่าวิ่งไปทางตรงนี้ก็เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เช่นเนี่ยครับ ต่อไปก็เป็นวิ่งลงเนิน ต่อไปนี้ก็เริ่มเสียเวลาหน่อยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องอะไรอีกเยอะแยะ นี่แหละต้องเสียเวลาตรงนี้ด้วย บอกแล้วเสียเวลา ต้องรีบไปให้ทัน ก่อนที่มันจะไปถึงเส้นชัยก่อนกู ง่ายๆภารกิจนี้ก็ถือว่าเรา ต้องวิ่งไล่ฆ่าระเบิดกันเลยทีเดียว แค่วิ่งสไลด์ไปตรงนี้แล้วก็ถือว่าจบแล้วแหละ สรุปคือเรารอด ถ้าเราไปถึงระเบิดทันก็สำเร็จแล้วครับ นี่ดูท่านี่มันไม่สนใจระเบิดว่าจะระเบิดมันเลยเนาะ <laughs> คนแทบไม่ได้ฆ่าเลย high score อีกแล้ว ฆ่าได้แค่ตัวเดียว แล้วก็ได้ไว้อีกเหรียญหนึ่ง จบ mission นี้แล้วก็เออปะ แล้วขอจบการ cast รอบสองเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ